เอาเลยครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Infinite Combo กับช่อง nutserx นะครับ วันนี้ผมจะมาสรุป patch อัปเดตวันที่ หนึ่ง สิงหา สิบหก การอัปเดตใหม่เข้ามามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์คลิปวิดีโอเยอะๆด้วยนะครับ และก็ที่สำคัญอย่าลืมกด sub ด้วย และใครมองหาร้านเติมเกม Cabal ราคาถูกนะครับ ติดต่อไปที่ร้านสเตราโกพัทได้เลยนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้รับ point พิเศษฟรี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตามแต่ละแพ็คนะครับ แพ็คก็จะประมาณนี้เลยนะครับบอกได้เลยว่าถูกกว่าการเติมเองแน่นอนนะครับ และที่สำคัญเลยใครอยากเติมเกมรวดเร็วสแกน คิว อาร์ Code ตามภาพได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับในส่วนของ patch ใหม่ล่าสุดวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้มีอะไรใหม่บ้างไปรับชมกันเลยสำหรับในส่วนของ patch note อย่างแรกนั่นเองนะครับก็คือ Max Level หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับแล้วก็โปรโมชั่นดีลนะครับ แปดจุดแปด กิจกรรมสายฟ้าแห่งมาคิวนัสนั่นเอง แล้วก็กิจกรรมผสานพลังชาออสรวมไปถึงในส่วนของระบบใหม่นั่นเอง ก็คือชาออสอัปเกรดนะครับหรือว่าการอัปเกรดประดับต่างๆนั่นเอง และที่พลาดไม่ได้นั่นเองนะครับก็คือในส่วนของประดับใหม่นั่นเองนะครับ Talisman กับคาเนเรียนั่นเองนะครับแล้วก็อัปเดตร้านค้าในเกมด้วยรวมไปถึงในส่วนของ Mission to the Moon นั่นเองนะฮะ มีอะไรใหม่บ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกัน อย่างแรกมาดูกันสำหรับในส่วนของ patch อัปเกรดนะครับก็คือ Character Max Level หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นั่นเอง และในส่วนถัดมานะครับก็คือ New Map Level หนึ่งร้อยหกสิบ เข้ามาแล้วสำหรับแบบนี้นะครับถ้าเกิดผู้เล่นใหม่ทุกท่านยังไม่รู้นะก็คือ map หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ monster โหดมากๆนะครับใครที่ไม่มีธุระอะไรก็อย่าเพิ่งไปแหย่มกับมันนะครับเพราะว่า monster ตีแรงมากจริงๆ และก็ในส่วนของ quest นะครับถ้าไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องทำก็ได้นะครับเก็บไว้ก่อน ในส่วนถัดมานะครับ Chaos Talisman นะครับก็คือประดับใหม่นั่นแหละนะครับสามารถตีบวกสูงสุดถึงบวก สิบ นั่นเอง และวิธีหานะครับเราสามารถใช้ในส่วนของการเติมกล่องสุ่มนะครับเพื่อหาในส่วนของ Chaos Talisman นั่นเอง การตีบวก Chaos Talisman นะครับก็ตามนี้เลยนะก็คือตีบวกหนึ่งถึงสิบ ได้นะครับ status ก็คือตามนี้เลยเลยนะครับบอกเลยว่าดีมากนะครับแต่ก็ยากเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ทำการตีแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะหายไปเลยนะครับก็ระวังกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสุลต่านหรือว่าสุลต่านนั่นเองเพราะว่าสายฟรีบอกได้เลยว่าหายไปได้แน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของนี่เลยนะครับคาเนเลียนะครับเป็นอุปกรณ์ใหม่ล่าสุดที่เข้ามาพร้อมกับ talisman นั่นเองนะครับก็สามารถตีบวกได้สูงสุดถึงบวก สิบห้า นั่นเองนะครับแล้วก็ไอเทมนะครับสามารถหายไปได้เช่นกันสำหรับการตีบวกนะครับนี่ก็คือหน้าตาและก็ status ของในส่วนของคาเนเรียนะครับเพิ่ม defense ถึง หนึ่งร้อย เลยนะครับถือว่าเยอะมากๆ แล้วก็ในส่วนของ All Skill Amp บวก สี่เปอร์เซ็นต์เพิ่มการฟื้นฟู เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ crit dam บวก แปดเปอร์เซ็นต์อันนี้ถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับบวก สิบห้า นะ แต่ก็ทำยากเช่นกันนะฮะราคาน่าจะแพงโคตรแพง ในส่วนของระบบใหม่ล่าสุดที่เข้ามานะครับก็คือ Chaos Upgrade นะครับหรือว่า Chaos Converter นั่นเองนะครับก็สำหรับระบบนี้นะฮะก็คือการที่เราเอาหินอันนี้นะครับมาทำการตีบวกประดับนั่นเองนะครับก็จะประกอบไปด้วยพวกเซน่าพวกแหวนพวกอะไรต่างๆเนี่ยครับเราสามารถที่จะทำการตีบวกได้แล้วนะครับก็เอาง่ายๆเลยไอเทมไหนที่ขึ้นว่า Chaos Upgrade นะครับเราสามารถอัปเกรดได้แล้วนะครับแล้วก็ใช้เงินค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็งบประมาณเยอะมากๆด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังหน่อยแล้วกัน นะครับก็หน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็ status ก็ได้ประมาณนี้นะครับอันนี้คือหนึ่งทับสิบห้านะแต่ถ้าเกิดเอาจริงๆก็บวกสักห้าก็น่าจะโหดแล้วแหละและนี่เลยนะครับหมายเหตุนะครับเมื่อล้มเหลวนะครับไอเทมจะยังคงอยู่นะครับแต่สถานะ Chaos จะหายไปทั้งหมดนะครับอันนี้ต้องระวังด้วยนะฮะแล้วก็ผู้เล่นสามารถหา Chaos Converter นะครับจากในช็อปทั่วไปนะครับราคา ยี่สิบ ล้าน ALZ ก็ลงดันประมาณ ยี่สิบ รอบนะครับถึงจะได้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนการอัปเกรดนะและในส่วนถัดมานะครับสายฟ้าแห่งไมคิวนัสนะครับกิจกรรมเริ่มวันนี้ถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับจะให้เราทำการลงดันหุ่นยนต์นะครับเพื่อหาในส่วนของสายฟ้าแห่งไมคิวนัสนะครับหลังจากนั้นให้ทำการสะสมครบ ยี่สิบ นะครับและ สี่สิบ ก็ได้ให้เพื่อนเลือกเอาว่าจะเลือกอันไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะมีไอเทมให้เลือกทั้งสองแบบก็คือ Lightning Cup นะครับแล้วก็ Thunder Cup นั่นเองนะครับก็จะมีของ drop อยู่ข้างในนี้ก็คล้ายๆกล่องสุ่มนั่นแหละมาดูกันนะครับสำหรับ Thunder Cup นะฮะก็จะเป็นใบสุ่มตามนี้เลยนะครับระดับสูงสุดอยู่ที่ Epic นะครับก็จะเป็นใบออฟระดับ High นะครับเป็น Magic Skill Amp แล้วก็ Sword Skill Amp นะครับรวมไปถึง Max Crit Rate และก็ Magic Skill Amp และ Sword Amp ระดับ High เช่นกันในส่วนของ Weapon และก็ Armor นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็มีระดับ rare ด้วยก็จะเป็นในส่วนของ Medium นะครับแล้วก็จะมีเจาะ High เหมือนกันนะครับแล้วก็มีพวกประดับแหวนต่างๆเป็นระยะเวลาหนึ่งวันทั้งหมดผูกมัด ไอ ดี นะครับยกเว้นในส่วนของใบออฟนะครับถัดมานะครับ Lightning Cup นะครับก็แรกทั้งหมดแค่ยี่สิบนะระดับสูงสุดจะอยู่ที่ rare นะครับก็จะเป็นใบออฟระดับ medium นะครับตามนี้เลยเหมือนกันหมดเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมสายฟ้าแห่งไมคิวนัสนั่นเองนะครับกิจกรรมต่อมาผสานพลัง Chaos นะครับรวบรวม Chaos Core มาผสานไปสู่พลังใหม่นะครับเริ่มวันนี้ถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคมเช่นกันนะครับ How to play เล่นอย่างไรนะครับก็คือเราทำการนำไอเทม Chaos Core จำนวน สองร้อย ชิ้นมาทำการแลกนั่นเองนะครับก็จะเป็นไอเทมอันนี้เลยและไปแลกกับ เอ็น พี ซี Event ตัวนี้เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะทำการนำของนะครับไปแลกและเงินจำนวน ยี่สิบ ล้าน ALZ ไปแลกนะครับก็จะได้ในส่วนของ Chaos Core Converter มานั่นเองนะครับก็จะได้เป็นอันนี้มานั่นเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะใครที่อยากจะอัปเกรดประดับต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลิงนะครับหรือว่าจะเป็นประดับต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้ในส่วนของ Chaos Converter นั่นเองนะครับส่วนถัดมานะครับ Clash Shop นะครับมีทำการอัปเกรดกล่องสุ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็น Dungeon Random Box นะครับสามารถซื้อได้จาก Item Shop ได้นะครับราคาทั้งหมด สองร้อย Forge Gem นั่นเอง เปิดจำหน่ายนะครับวันที่ หนึ่ง สิงหาถึงวันที่ สิบสี่ นั่นเองนะครับและก็ในส่วนของกิจกรรมต่อมานะครับก็คือซื้อสร้อยคืนชีพได้แล้วนะครับก็สร้อยนี้เนี่ยมีคุณสมบัติก็คือสามารถรับ buff ก่อนหน้านี้ทั้งหมดได้นั่นเองนะครับก็สามารถซื้อในราคา หนึ่ง พันสี่ร้อย Forge Gem นะครับจำนวน สิบ ชิ้นต่อการซื้อนั่นเองนะครับซื้อได้วันละสามครั้งนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าราคาถูกหรือเปล่าเพราะว่า หนึ่งพันสี่ร้อย Forge Gem นี่ก็ราคาแพงอยู่เหมือนกันนะครับและก็เปิดจำหน่ายวันนี้และไอเทมจะวางอยู่ในร้านค้าแบบถาวรนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ Potion of Luck นะครับก็คือในส่วนของไอเทมขาย Alz นั่นเองนะครับก็คือตอนนี้นะครับได้ทำการปรับมาเป็นราคา สองร้อยยี่สิบ ล้าน Alz เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ Item Shop นะครับเปิดจำหน่าย Character Slot Extender นะครับมาเรียบร้อยแล้วก็คือเพิ่มจำนวนช่องในการสร้างตัวละครนั่นเองนะครับราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า wallet หรือว่าราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับและอย่างหนึ่งนะครับเปิดจำหน่าย Exchange Card นะครับก็คือใบเปลี่ยนเพศตัวละครนั่นเองและอีกอย่างหนึ่งก็คือเปิดจำหน่าย Battle Style Change Kit นั่นเองนะครับก็คือในส่วนของใบเปลี่ยนอาชีพนั่นเองนะครับใบเปลี่ยนอาชีพนะครับบอกได้เลยว่าเปลี่ยนแค่อาชีพและก็ skill เท่านั้นนะ อาวุธของต่างๆไม่ได้ตามมาด้วยนะครับอันนี้ขอย้ำกับเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยนะเปิดจำหน่ายกล่องสุ่ม charm นะครับเบสแล้วก็ Arcana นะครับราคา หนึ่งร้อยนะครับต่อหนึ่งกล่องนะครับหรือว่านะหรือว่าราคา หนึ่งพัน wallet แล้วก็จะมีในส่วนของร้านค้าโบนัสด้วยนะครับและยังเป็นในส่วนของร้านค้าเซเลเซียด้วยนะครับก็จะมีของไอเทมใหม่เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับและก็มาดูตรงนี้นะครับที่น่าสนใจมากๆก็คือ Dev Note นั่นเองนะครับเพิ่มรางวัล Alz หลังจากจบ dungeon ทุกๆดันในรายชื่อนี้นะครับจะได้รับเงิน Alz ตอนจบดันทั้งสิ้นนะครับก็เยอะที่สุดก็จะเป็นดันหุ่นยนต์นะครับหนึ่งล้านสองแสน Alz นั่นเองนะครับก็บอกได้เลยว่าค่อยมีแรงจูงใจในการลงดันเข้ามาหน่อยนะครับหลังจากที่เรานะครับฟาร์มไปแล้วลงดันไปแล้วเป็นร้อยรอบก็ของไม่ได้ drop อะไรเลยแถมเงินก็หมดไปหมดไปเรื่อยๆด้วยอันนี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ก็พ่อค้าที่ขายดาบก็อาจจะเซ็งๆนิดนึงนะเพราะว่าราคาดาบอาจจะลดลงมาหน่อยนึงนะครับแต่อาจจะไม่เยอะมากแล้วก็มีการปรับจำนวน upgrade core ด้วยนะครับในดัน ดี เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็จะมีการมอบฉายาในเกมให้กับผู้เล่นด้วยและนี่เลยนะครับ Mission War สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เป็นสาย War นะครับตอนนี้ปรับเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบคนแล้วนะครับมีการแก้ไขปัญหา Disconnect ด้วยนะครับแต่ต้องมาดูกันอีกทีว่าหนึ่งร้อยห้าสิบจะหลุดหรือเปล่านะครับและขอย้ำหน่อยนะครับถ้าเกิดทีมงานเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Mission War นะครับหรือว่า map นอกผมก็หลุดเหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้นั้นก็ลองเช็คดูก่อนนะครับและนี่เลยนะครับก็คือการเพิ่มการซื้อยาด้วยนะครับจากสองร้อยเป็นสี่ร้อยนะครับเลเวลหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ตามนี้เลยนะฮะในส่วนถัดมานะครับ guild dungeon นะครับก็คือมีการเปิด dungeon guild เข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะมาทำการลงได้นะครับตรงนี้นะครับโปรดหลีกเลี่ยงการกดเปลี่ยนระดับความยากนะครับที่อาจจะทำให้เสีย Forge Gem โดยสูญเปล่านะครับอันนี้หลีกเลี่ยงด้วยระวังด้วยนะครับถัดมานะครับมีการปรับขาย Potion of Luck นะครับก็คือยกเลิกการขายทั้งหมดนะครับมีแค่สองร้อยล้าน Alz ในการวางจำหน่ายเท่านั้นนะและถัดมานะครับมีการลดการใช้ Forge Gem ในการคืนชีพนะครับจากห้าร้อยเป็นสองร้อยแล้วก็ฟื้นชีพที่ดีที่สุดนะครับจาก หนึ่งพัน เป็น ห้าร้อย ร้อย ข้อสุดท้ายนะครับแก้ไขปัญหา costume ชุดไก่นะครับที่เพื่อนๆคนไหนที่เปิดแล้วไม่ได้เนี่ยนะครับหลังจากปิดปรับปรุงในรอบถัดไปนะครับเดี๋ยวทางทีมงานจะ add ชุดเข้าไปนั่นเองนะครับและอันสุดท้ายนะครับนี่เลยสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับมีการขยายกิลเข้ามาแล้วนะครับสูงสุดหนึ่งร้อยคนนะครับ max level อยู่ที่สิบสองนะครับตอนนี้สิบเอ็ดอยู่จะเป็นแปดสิบนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของการสรุป patch นะครับก็คงจะไม่ได้อธิบายอะไรวุ่นเวอร์ขนาดนั้นนะครับเอามาสรุปง่ายๆนะครับแล้วก็รอลุ้นนะครับคลิปวิดีโอต่อไปของผมเดี๋ยวผมจะมาเติมและก็เล่นกิจกรรมกล่องสุ่มสักนิดนึงนะครับมารีวิวให้เพื่อนดูว่าจะเกลือมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับวันนี้นะครับผมnutserxต้องขอฝากขอบคุณเพื่อนทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามช่องผมมานะครับสำหรับเกม Cabal Infinite Combo นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะพยายามหาโค้ดนะครับหรือว่าหาของขวัญของรางวัลต่างๆมาแจกผู้เล่นที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้เยอะและเพื่อนๆคิดอย่างไรสำหรับการอัปเดต patch ล่าสุดตอนนี้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะครับผมจะได้เอาไปเสนอทีมงานให้เพื่อนๆกันนะครับเป็นอีกหนึ่งเสียงให้กับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมnutserxต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไว้เจอกันครับขออนุญาตไปทำการเก็บเวลหนึ่งร้อยหกสิบเก้าก่อนวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย